ยวในอาณาจักรของคุณที่ทุกคนต้องทำตาม อาณาจักรหมายถึงโลกของคุณเองพูดง่ายๆคือคุณควบคุมความคิดของตัวเอง คุณไม่เอาขยะของคนอื่นเข้ามา แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณควบคุมความคิดของตัวเองได้ เมื่อไหร่คุณควบคุมพลังงานของตัวเองได้ คุณนี่สามารถจะรวยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลา เพราะคุณกำลังควบคุมความสุขของตัวเอง เวลาคุณควบคุมความสุขของตัวเองเงินจะไหลเข้า แล้วคุณจะไม่เป็นทาสของใคร คุณสามารถผลิตเงินด้วยความคิดของคุณเองด้วยสมองคุณเอง แล้วคุณอยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ ทุกอย่างมันถูกสร้างจากจินตนาการ ถ้าคุณไม่ตั้งสติ คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งสติ ไม่เคยมานั่งวาดภาพว่าตกลงฉันจะเอาอะไรกับชีวิตกันแน่ เพราะทุกอย่างมันถูกสร้างจากจินตนาการอยู่แล้ว แล้วเวลาคนส่วนใหญ่มันสเปะสปะจากภายในไงผมก็เลยจัดคอร์สขึ้นมา บัตรมีตั้งแต่ 5555 ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ 5555 จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ VIP หรือ General Seating นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ